อันดับที่สิบ หมากฝรั่งในประเทศสิงคโปร์ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงหาหมากฝรั่งในประเทศสิงคโปร์ไม่ได้เลยซึ่งสาเหตุนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในตอนนั้นหมากฝรั่งสร้างปัญหาสองอย่างในสังคม อย่างแรกคือคนมักจะคายหมากฝรั่งไม่เป็นที่เป็นทาง ทำให้พื้นถนนและที่นั่งสาธารณะสกปรกมาก คนที่เดินมาเหยียบและนั่งทับต่างก็เดือดร้อนกันไปทั่ว และปัญหาที่สองคือมีคนเล่นแผลงๆ เอาหมากฝรั่งไปติดไว้ที่เซ็นเซอร์ประตูรถไฟฟ้า จนทำให้การเดินทางล่าช้าและหยุดชะงักไปหลายครั้ง แล้วยังเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายอีกด้วยซึ่งค่านิยมผิดๆเหล่านี้มันทำให้รัฐบาลสิงคโปร์ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดโดยการสั่งแบนหมากฝรั่งทั้งหมดที่มีภายในประเทศ ทำให้การขายหมากฝรั่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผู้ฝ่าฝืนอาจถูกปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ อันดับที่เก้า จิงโจ้ในประเทศออสเตรเลีย รู้หรือไม่ ในประเทศออสเตรเลียมีจิงโจ้มากกว่าประชากรมนุษย์ถึงสองเท่าซึ่งเปรียบเทียบกันแล้ว พบว่าประชากรในประเทศออสเตรเลียมีอยู่ ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนคน ในขณะที่มีจิงโจ้มากกว่า หกสิบ ล้านตัว หรือคิดเป็น สองจุดหนึ่งเก้า เท่า ส่วนสาเหตุที่มีจิงโจ้มากขนาดนี้ ก็มาจากปรากฏการณ์ลานินญาที่มักจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ มันทำให้เกิดฝนตกชุกชุม แล้วทำให้อาหารตามธรรมชาติสมบูรณ์มาก จนจิงโจ้ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วและเมื่อมีจิงโจ้เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ มันจะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล เพราะจิงโจ้จะไปแย่งอาหารสัตว์อื่น ซึ่งทางรัฐบาลออสเตรเลียแก้ไขด้วยการอนุญาตให้ล่าจิงโจ้ได้อย่างถูกกฎหมาย อันดับที่แปด เมืองหลวงสามแห่งในประเทศแอฟริกาใต้ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแอฟริกาใต้เป็นเพียงประเทศเดียวในโลกที่มีเมืองหลวงมากถึงสามเมือง ซึ่งแต่ละเมืองก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันเริ่มต้นกันที่เมืองพิทอเรีย ทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงฝ่ายบริหาร เป็นที่ตั้งของสำนักงานประธานาธิบดี และหน่วยงานหลักๆของรัฐบาล เมืองที่สองคือเคปทาวน์ ทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นที่ตั้งของรัฐสภาแห่งชาติ และสามคือเมืองบลูมฟอนเทน ทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงฝ่ายตุลาการ เป็นที่ตั้งของศาลฎีกา และสถานที่สำคัญในระบบยุติธรรมส่วนเหตุผลที่ต้องมีเมืองหลวงสามเมืองแบบนี้ ก็มาจากประวัติศาสตร์การรวมประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ในตอนนั้นสหราชอาณาจักรได้ก่อตั้งสหภาพแอฟริกาขึ้นมา ซึ่งเป็นการรวบรวมอาณานิคมและรัฐต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน แต่ทว่าพื้นที่แต่ละส่วนต่างก็มีอิทธิพลเป็นของตัวเอง ดังนั้นเพื่อป้องกันความขัดแย้งและสร้างสมดุลไปในตัว จึงจำเป็นต้องกระจายอำนาจออกเป็นเมืองหลวงสามเมืองนั่นเอง อันดับที่เจ็ด คนเร่ร่อนในประเทศมองโกเลีย รู้หรือไม่ว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมองโกเลียถือว่าเป็นคนเร่ร่อนซึ่งจากประชากรที่มีอยู่ สามล้านสองแสน คนมีอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น คนที่ยังใช้ชีวิตตามวิถีดั้งเดิมพวกเขาอาศัยอยู่ในกระโจมที่เรียกว่าเกอร์ซึ่งมีโครงสร้างทำมาจากไม้และคลุมด้วยหนังสัตว์ซึ่งเกอร์ที่ว่านี้มันสามารถรื้อถอนได้ง่ายพับเก็บง่ายและขนย้ายสะดวกโดยชาวมองโกเลียส่วนนี้มักจะทำการรื้อถอนแล้วย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมของแต่ละฤดูกาลส่วนอาหารนั้นพวกเขาก็จะทำการเกษตรและปศุสัตว์ด้วยตัวเองและการที่มีวิถีชีวิตดั้งเดิมแบบนี้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนไม่มีที่ดินไม่มีโฉนดเป็นของตัวเองจึงถือว่าพวกเขายังอยู่ในหมวดของคนเร่ร่อนและด้วยสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จึงทำให้มองโกเลียเป็นประเทศที่มีคนเร่ร่อนมากที่สุดในโลก อันดับที่หก เกาะที่อยู่อาศัยได้ในประเทศกรีซ ลองเดาคำตอบดูเล่นๆว่าในบรรดา หกพัน เกาะของประเทศกรีซทำไมมีคนอาศัยอยู่เพียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด เกาะเท่านั้นซึ่งคำตอบก็มาจากหลายปัจจัยรวมกันอย่างแรกคือสภาพภูมิประเทศของหลายๆเกาะไม่เหมาะสมบางเกาะนั้นมีแต่ภูเขาสูงหรือบางเกาะก็มีขนาดเล็กมากเกินไปสองคือการเข้าถึงยากลำบากมากเพราะอยู่ห่างจากแผ่นดินหลักค่อนข้างไกลและสามคือหลายเกาะขาดแคลนทรัพยากรที่จำเป็นหลายเกาะไม่มีแหล่งน้ำจืดอยู่เลยหรือแผ่นดินของหลายๆเกาะมีลักษณะเป็นหินแข็งๆซึ่งไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้เลยแต่ถึงแม้ว่าเกาะเหล่านี้มันจะไม่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แต่มันก็ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากเต็มไปด้วยสัตว์และพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นหลายอย่างอีกทั้งยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้ใครนั่นจึงทำให้หลายๆเกาะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแบบไปเช้าเย็นกลับ อันดับที่ห้าธารน้ำแข็งในปากีสถาน สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือประเทศที่อยู่ในเขตร้อนอย่างปากีสถานมีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สุดนอกขั้วโลกซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วปากีสถานมีภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงเทือกเขาสูงและสิ่งที่น่าทึ่งก็คือในปากีสถานมีธารน้ำแข็งกว่า เจ็ดพัน แห่งเล็กบ้างใหญ่บ้างคละเคล้ากันไปยกตัวอย่างธารน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่และมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆอย่างเช่นธารน้ำแข็งเบาโตโลตั้งอยู่บนเทือกเขาคาราโครัมมีความยาวประมาณ หกสิบสาม กิโลเมตรธารน้ำแข็งบีอาฟามีความยาว หกสิบเจ็ด กิโลเมตรและธารน้ำแข็งชิอาเซนที่มีความยาวมากถึง เจ็ดสิบหก กิโลเมตรซึ่งธารน้ำแข็งเหล่านี้มันเป็นแหล่งน้ำสำคัญของแม่น้ำหลายสายอย่างเช่นแม่น้ำสินธุและมันก็ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านในปากีสถาน อันดับที่สี่สถานีรถไฟในญี่ปุ่น การเดินทางด้วยรถไฟในประเทศญี่ปุ่นถือว่ามีความสำคัญอย่างมากจนถึงขนาดที่ว่าพวกเขามีสถานีรถไฟมากกว่า แปดพัน สถานีซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลกซึ่งก็ไม่ได้มีดีแค่ปริมาณแต่ระบบขนส่งทางรางถือว่าครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นรถไฟธรรมดารถไฟใต้ดินและชินคันเซ็นต่างก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีความปลอดภัยสูงตรงต่อเวลาและมีความรวดเร็วเป็นอย่างมากอย่างเช่นรถไฟชินคันเซ็นก็สามารถทำความเร็วได้มากถึง สาม ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งข้อดีของการมีระบบขนส่งทางรางคุณภาพสูงแบบนี้ คือสามารถรองรับผู้โดยสารได้วันละหลายสิบล้านคน ตรงต่อเวลาในระดับวินาที แทบไม่มีอุบัติเหตุเลย และที่สำคัญมันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ดีกว่าการใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก อันดับที่สาม บังกลาเทศมีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงความหนาแน่นของประชากร หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นประเทศอินเดีย หรือไม่ก็ประเทศจีน แต่ทว่าจริงๆแล้ว ประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดในโลก ก็คือประเทศบังกลาเทศ โดยพวกเขามีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน อาศัยรวมกันภายใต้พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นสัดส่วนประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร แล้วปัญหาของการมีประชากรหนาแน่นแบบนี้ แน่นอนว่าเขตเมืองจะค่อนข้างแออัด ส่วนพื้นที่อื่นๆ บริการสาธารณะอย่างน้ำสะอาด การศึกษา ระบบสาธารณสุข และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็จัดสรรยาก และไม่เพียงพอต่อการใช้งาน และต่อให้บังกลาเทศจะมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหน แต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ท้ายแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดีเท่าที่ควร จนถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลบังกลาเทศต้องรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องคุมกำเนิด และการลดจำนวนเด็กเกิดใหม่ อันดับที่สอง คอสตาริกาไม่มีกองทัพ คอสตาริกาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเอง โดยเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดสงครามกลางเมือง มันสร้างความวุ่นวายและสร้างความเสียหายค่อนข้างหนัก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างสงบลง ประธานาธิบดีของคอสตาริกาจึงประกาศยกเลิกกองทัพอย่างเป็นทางการ ทำให้คอสตาริกาไม่มีกองทัพมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนสาเหตุที่ต้องทำแบบนั้น หลักๆแล้วก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหาร เพราะมันจะนำไปสู่สงครามกลางเมือง และสร้างความเสียหายหลายด้านต่อประเทศ สองคือพวกเขาจะเอางบประมาณไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมระบบการศึกษา และระบบสาธารณสุขเป็นต้น ส่วนในเรื่องของความมั่นคงนั้น ปัจจุบันคอสตาริกาเน้นพึ่งพาองค์กรตำรวจภายในประเทศ และอาศัยความสัมพันธ์ทางการทูต และความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการรักษาความมั่นคงของพวกเขาแล้ว อันดับที่หนึ่ง ประเทศตูวาลูมีนักท่องเที่ยวน้อยที่สุดในโลก ตูวาลูคือประเทศที่มีนักท่องเที่ยวน้อยที่สุดในโลก ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ มีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีอยู่เพียง สามพันเจ็ดร้อย คนเท่านั้น แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศที่มีทิวทัศน์สวยงามมากขนาดนี้ถึงแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ซึ่งคำตอบนั้นก็มีอยู่หลายอย่างไล่ตั้งแต่ภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยโดยตูวาลูเป็นประเทศแบบหมู่เกาะที่ประกอบไปด้วยเกาะปะการังเก้าเกาะมีพื้นที่รวมกันเพียงยี่สิบหกตารางกิโลเมตรและมีประชากรอาศัยอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเท่านั้นแล้วการที่จะเดินทางไปตูวาลูได้ก็ต้องบินจากฟิจิมาลงที่สนามบินนานาชาติฟูนาฟูตีซึ่งมีให้บริการเพียงสัปดาห์ละสองเที่ยวบินเท่านั้นอีกทั้งภายในประเทศตูวาลูสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าน้ำประปาและโรงแรมที่พักต่างๆก็ยังถือว่าห่างไกลจากประเทศอื่นและที่สำคัญเกาะทั้งเก้าของตูวาลูนั้นมีลักษณะแบนราบและอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียงสามเมตรเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าระดับน้ำทะเลสูงขึ้นดินแดนของพวกเขาก็จะจมหายลงไปเรื่อยๆจนทำให้ประเทศตูวาลูเป็นประเทศอันดับต้นๆที่มีความเสี่ยงจะจมหายลงไปในมหาสมุทร